แย้งหรือต่อต้านการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีเพราะกระทบต่อภาพลักษณ์ประเทศขณะที่นายกรัฐมนตรีย้ำเป็นการลงไปติดตามนโยบายของรัฐบาลและเป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนซึ่งหลังจากนี้ก็จะลงพื้นที่ในทุกๆภาค พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าการลงพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้เพื่อติดตามการแก้ไขปัญหาภัยแล้งและทำความเข้าใจกับประชาชนในประเด็นต่างๆรวมถึงการติดตามความคืบหน้าของนโยบายรัฐบาลก่อนหน้านี้โดยหลังจากนี้จะลงพื้นที่ไปในทุกๆภาค
ยังไงคะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็บอกแล้วไงไปไหนก็ประเทศไทยไปได้หมดอ่ะ ไปไม่ได้เลือกจะต้องไปไหน นะเพราะเอิญตรงนั้นเขาก็มี ไปกาฬสินธุ์ด้วยไง อยากจะไปดูที่กองทัพบกทำไว้ก็คือที่หนองยิงเปือยใช่ไหม กาฬสินธุ์ด้วยอันนั้นเป็นโครงการของ พ่ออยู่หัวด้วยนะอุทกพัฒน์ยังไงแล้วก็เลยเลยไปขอนแก่นใกล้ๆกัน
จากนี้ไปจากขอนแก่น
ไม่มี
อันนั้น
แล้วจะไปภาคไหนอีกไหมคะที่ว่าอีสานแล้วจะไปเหนือไปอะไรอย่างเงี้ย
ไปที่ไปที่ก็ต้องหมุนเวียนไปไปทุกภาคอ่ะนะ ก็เวลาตอนนี้ก็ก็ทำทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดต่างประเทศก็จะแย่อยู่แล้วนะเนี่ยแปลว่าเวลามันฟิกไงมันมีเวลา
อันนี้จะไปดูนโยบายของรัฐบาลที่ได้ดำเนินการไปก่อนหน้านี้
อืมไปดูเรื่องการเตรียมการภัยแล้งภัยแล้ง เขาเตรียมการภัยแล้งไว้อย่างไรแล้วก็ ในสิ่งที่เรากำหนดนโยบายไปเรื่องของการทำเข้าใจกับประชาชนเช่นศูนย์ดำรงธรรมเช่น ศูนย์อะไรการเกษตรต่างๆที่ตั้งตั้งไว้อะนะเราก็ทำงานได้แค่ไหนอย่างไรเป็นการติดตามงานตามนโยบาย
ขณะที่พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเชื่อว่าประชาชนเข้าใจการทำงานของรัฐบาลในขณะนี้และจะไม่ออกมาต่อต้านเพราะการลงพื้นที่ของรัฐบาลถือเป็นการสร้างภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นของประเทศซึ่งรัฐบาลได้เน้นย้ำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดดูแลความเดือดร้อนของประชาชนอย่างเต็มที่ สำหรับการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะคะก็จะลงพื้นที่ในจังหวัดขอนแก่นและกาฬสินธุ์ค่ะซึ่งภารกิจส่วนใหญ่เป็นการติดตามแก้ไขปัญหาภัยแล้งและแหล่งอนุรักษ์น้ำรวมถึงการทำงานของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดที่ถือเป็นนโยบายรัฐบาลกับการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน มาต่อกันที่เรื่องของโครง